สวัสดีครับ พวกเรา6/5นะครับ วันนี้ มาถ่ายงาน วิชาการงานอาชีพคอนเซ็ปต์ วิถีอีสาน การเป็นอยู่การใช้ชีวิตแบบคนอีสานบ้านเฮาครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกันมื้อนี้
ตอนนี้เราก็จะพามาดูวิธีการทำอาหารของพวกเรานะครับ ผมกลุ่ม6/5นะครับ ตามเรามาดูครับ
เดินถามมาทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
เอากำลังสับไก่ครับ
สับไก่นี่คุณจะทำเมนูอะไรครับ
ไก่กระติดครับ
ไก่กระเต็ดนี่เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเหรอครับ
ใช่ครับ
เมนูของเราวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำเองครับ
มัน
อันนี้ต้นหอมผักชีครับ อันนี้คาครับ อันนี้บ่มีคา เอาไปหนึ่งฮา เอาไปหนึ่งฮาอันนี้ตะไคร้ด้วยครับ
นี่ไงนี่
ใบมะกรูดครับ
ใช่ใบมะกรูดด้วยจ้า
อันนี้ใบกะเพราครับ แล้วก็มี <coughs> พริกไทยดำ พริกแห้ง หอมแดง
กระเทียม
กระเทียมแค่นี้ครับ
เครื่องปรุงนี่ครับ ตอนนี้ก็เราเตรียมเครื่องปรุงมานะครับ มี น้ำมันหอยตาเด็กสมบูรณ์นะครับ
ไม่ใช่นะ ใช่อยู่ เอาแต่นี้ไม่ใช่น้ำมันหอย
ก่อนที่พวกเรานะครับ ผมจะทำอาหารพวกเราก็ต้องทำอะไรครับผม
ก่อไฟครับ
ก่อไฟครับผมถูกต้องนะฮะเราจะมาดูการก่อไฟนะครับ คุณเบนครับ ตอนนี้คุณกำลังก่อไฟอยู่ใช่ไหมครับ คุณกำลังทำอะไรครับ
ไฟครับ
ไฟติดนะครับ ตอนนี้ไฟติดนะครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มติดแล้วครับ
มา
ผม ตอนนี้ทุกคนอาจจะงงนะผมว่าพวกเรานะครับเอาไก่มาจากไหนกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราพามาดูฮะ นี่ครับผมจากเรานี้เลยครับ ผมสดๆจากเราครับ ก็เพิ่งฆ่ากันเมื่อกี้เลยนะครับ ผมแต่เราไม่ตัดการฆ่าให้ดูครับว่ามันไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเราพาไปเบิ้งบ่อปลานะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งที่เราเก็บผักชีกันมานะครับผม เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมที่การที่เราปลูกกันเองนะครับ ก็ประหยัดตังค์ไม่ได้หน่อยหนึ่งนะครับผม
ไอ้ครับทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังตกปลาอยู่ครับ
มันคือพอเห็นมีเอ็นเหรอครับ
ตกทิพย์ครับตกทิพย์ ตอนนี้อาจจะได้ปลาแล้วครับปลากำลังตอดแล้วครับตอนนี้ มื้อนี้เฮาสิมา ตำเครื่องแกง
เออเออเออ
อันดับแรก
มักไก่มักไก่
มักไก่ เขาต้องเอามาตำเครื่องปรุง อันดับแรกใส่หอม หอมไม่ใส่ คุณเลนเมื่อกี้ กระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกใส่รูด
หอมไม่ต้องใส่
อันดับสอง
เอ้ยตัวนั้นมาทำอะไรเลย
พริกไทย ใส่น้ำแซ่บน้อยเอ้ย
ใส่มันพูด
ผมอันดับแรกนะครับผมเราก็จะมาใส่กระเทียมนะครับผมใส่ไปโรดครับผม
แบบไหนไม่รู้เราจะไม่ยัง
พอแล้ว
ใส่กระเทียมนะครับผม อย่างที่สองนะครับผมพริกไทยนะครับผม ตากระเสียทองนะฮะ ใส่ไปสัก 4-5 เม็ด
พอพอ
อันดับที่สามนะครับผม ใส่รากผักชีครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่เลยไม่ใส่โบแสบเลยนะครับผม รับสีตำรวจครับ วิธีการตำที่ว่ามันจะไม่ให้เข้าตานะครับผม
อันนี้
รับตาตำไม่ใช่เข้าตาเลยโดนรับตาตำครับ บ่มีเข้าตาครับถ้าเกิดรับตาทำนะ
ละเอียด
ถูกแตกเนาะ
เออกูเสียวเลยเนี่ยไม่ได้ว่า
โอ้ยตำเป็นจังหวะเลยว่ะ
ละเอียดแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะไป ทำเป็นเครื่องตำทำเป็นเครื่องแกงนะฮะ
ไม่ใช่
เมื่อเราตำ เครื่องปรุงเราเสร็จแล้วผมเราก็จะเอาเครื่องปรุงมาใส่ไก่นะครับผมเราจะหมักไก่นะครับผมวิธีสารครับเขาไม่มีช้อนนะครับผมใส่มือโรด
เยี่ยมครับวิธีสารทั้งสี่ละครับ
ใส่มือโรดนะครับผม
เอามือนั่นเลย
ต่อไปนะครับผมเครื่องปรุงเราก็จะมีนะครับผมซอสหอยนางรมนะครับผมตามแม่ครัวนะครับ ไม่ต้องใส่หลายครับเปลือง ประมาณนี้ก็พอครับอันนี้จะน้อยกันไหน แล้วที่สองนะครับผม ซอสปรุงฝาเขียวนะครับผม ใส่โรดครับ จะใส่หลายครับแต่มันเค็ม ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ครับ
แม่ ร่างกาย
ต่อไปนะครับผมใส่เกลือครับเกลือ
พบกับหมอยารูปงามครับจากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ
แซ่บ
แซ่บแน่
ต่อไปเหลือ ผงนัวครับผงนัวใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อยใส่บ่ใส่เลยบ่แซ่บเลยนะครับผม
ครับผม เดี๋ยว มึงเอาหลักผักชีใส่เบอร์เลยเหรอ
บ่เหลือแล้ว
ไปเก็บใหม่ไปเก็บใหม่
แบ่งมาแบ่งไว้
แซ่บไปนอนครับ มีผงนัวแล้วก็ต้องมีรสดีครับเพื่อความแซ่บนะครับผม แซ่บเท่ครับตอนนี้นะผมก็ใช้มือครับยีโรดเอามายีนะ มักไหมครับ
โอ้โห รับรางวัล
ล้างมือเหรอเด้อครับ
5,000 บาทนะคะขอบคุณสำหรับ
ล้างตอนไหน
ยังไม่เห็นหลังเลยนะ
ทานได้ยัง <coughs> เอ้ยพุ่งไปเอา
มันคู่ที่
แนวอย่างมาไป
ดับเหรอ
ไว้นะครับไว้ใส่ตอน สุดท้ายของเมนูไก่กระเต๊ะเราครับ
อันนี้คือรากแล้วครับผมรากเธอมัก
รักเธอมากไอ้ เป็นต่อไปเป็นเคียงของไก่กระเต๊ะเท่าด้วยครับในนี้มีอะไรหอมแดงกระเทียมพริกไทยดำตะไคร้ข่าครับใส่เลย ทำเลย เดี๋ยวรอหลอกข้าวก่อนจักหน่อยครับ
ได้ที่แล้วครับตำได้ครับ
โอ้ มาหอดตาโคตรเจ้าอ่ะ โบ
เนื้ออันนี้ควร กระเป๋าเซฟ จับไก่ลูกเขาได้เนี่ยฮะเนี่ย
แหมไม่อย่างผลงานกูนะครับผมเมื่อเราหมักไก่เสร็จนะครับผมเราก็จะมา ย่างเตาที่เราจุดไว้เมื่อสักครู่นะครับ เอาลงไปแล้วครับ
จานนะ
โอ้ยหยุดยากันพอเดียว พอเดียว
ตำ เครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไก่เลยครับเอามาใส่ไก่เลยนี่ครับ
ใส่ไก่ แล้วก็คุลีคุลี
ตาผมมีสิทธิ์แก่เขานะ มี 5% เนี่ยเอาไหมล่ะเนี่ย ได้เสมอ อันนี้
แล้วก็มนุษย์ครับ
ก็ได้
มนุษย์คืออะไรครับ
คนครับ
คุลีคุลี
ไอฟิโอ
ไปไปตากล้องไป
ผงชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
ก็ใส่แล้วครับ
บ่แซ่บครับ จังหน่อยด้วยครับ
หน่อยพอก
รสดีครับ ไก่มันครับ เกลือครับ แต่เกลือเนี้ยครับเพื่อนผมบอกว่าหวานเดี๋ยวเกลือนิดเดียวครับเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม น้ำปลานิดหน่อยครับ
น้ำปลานี้ยี่ห้ออะไรครับผม
เมกาเชฟครับ
ถ้าเกิดเชฟมาสเตอร์ครับ
ก็มาสเตอร์เชฟครับ โคเลเอมนุษย์ครับเหมือนเดิม
มนุษย์เอามนุษย์คืออะไรครับ
คนครับ
โอ้ยครับเชฟ ตอนนี้ไก่เป็นไงบ้างครับผม
กำลังจะสุกครับ
เฮ้ยเอาให้มันแบบ ซุกข้างในดานะเว้ยเฮีย
มันไหลเยิ้มเลย
มันไหลเยิ้มเลยครับตอนนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พร้อมแซ่บ
ผม
ก่อน
ทำเลยมึง
ไอ้ควาย
ครับไก่ย่างวิเชียรนะครับซื้อมาเมื่อกี้
แต่เธอก็คงไม่รู้ฉันมีแค่เธอคนเดียว แต่ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนเจ้าชู้ ชอบไม่ชอบไม่รู้ทำไมได้คุยคนเดียว
แต่ไปคือป่ะ
มาเด้อ
แล้วก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับอาหารในมื้อนี้ของพวกเรานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับผมวันนี้เมนูชื่อว่าอะไรครับ
ไก่กระเต็ดครับ
ไก่กระเต็ดนะครับผมเราจะลองชิมกันดูก่อนนะครับผม
อันนี้มาบอกเมนูอีกเมนู กระดูก
แซ่บครับผม อันนี้ครับผมเป็นไก่ย่างนะครับผมที่เราทำไว้ น้ำจิ้มครับผม
ทำเองครับ
ทำเองครับเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
กับมันเลย
ชิมครับ
อ๋อรู้ได้แล้ว
แซ่บ มาพวกเราลุย
มาเด้อกินข้าว สองหนึ่งมาเด้อกินข้าว อะไรขนาดนั้นนะ
เบาลองสัก มีใครสูบยา
เราวิถีอีสานก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
มาแยกย้ายกลับบ้าน